เออสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อ่าร้านแม่เพียวนะครับเดี๋ยวผมถวายท่านเลยนะครับขนมสองถุงนะครับ
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะเนาะไอติมที่เราสั่งก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนก็มีสองเจ้าเนาะ
อ้าวถวายนะครับ ขนมแม่เพียวนะครับเราลองทานแม่เพียว
ของเราทางไหนอ่ะ
อ่า ก็ถวายท่านอาจารย์พระครูแล้วนะครับ
ทางไหนก็ได้เท่ากันเมดเหรอวะพ่อ เดี๋ยวเด้อหนูเปิดเบิง
รถเดียวกันอ่ะพ่อ
นี่ นี่นะคะ
โอ้ของเราสั่งอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ เหรอ
ใช่ เราสั่งอันสีส้ม
นี่นะคะ อ้าวหนุ่มๆมาถ่ายดูไอติมมาแล้ว นี่ของเราอ่ะมันมีออเดอร์สองเจ้า อืม อืม
เพราะว่าเราสั่งสี
นี่
โอ้เต็มถังเลย
เต็มถังนะคะเนาะยังไม่ได้ทำอะไรเด้อนี่เปิดดู
เต็มเลย
อืม
โอเค เต็มถัง
ส่วนที่วางต้องรอให้มันว่างก่อนใช่ไหม
อ่าไอศครีมไอศครีมถวายอาจารย์พระครูยัง
เดี๋ยวมันเพิ่นแจกทุนรอบบ่ายโน่นไหนเมื่อกี้นี่
อ่าเดี๋ยวให้เสียให้เสียสมภารถวาย
ตาเมื่อกี้นี่หลวงลุงว่าว่าของเราเดี๋ยวค่อยแจกเพราะว่าเคสเพิ่นแจกทุนรอบบ่ายไว้
อาจารย์พระครูเองนะครับ อ่า
เที่ยงอย่างนี้ไงอืม
ให้เสียสมภารถวายเองเลยนะครับ
อืมเพราะว่าใช่
อ่าจะได้ ชื่นอกชื่นใจ
เราเอาของไปจอดเข้าร่มตรงนั้นก่อนไหมน่ะ
ใช่เลย
ข้างๆแบบนั้นน่ะ มันดูเกะกะนะ
วันนี้ยูทูบเบอร์นะครับแปดช่องมานะครับโดยน้องนายนะครับ
ตานาย
และพร้อมพักพวกนะครับ
ของแกเอารถไปเสียบเข้าตรงนี้
มาถ่ายทอดสดออกอากาศทั่วทั่วโลกนะครับ ทั่วโลก
นี่นะคะเนาะ
นะครับให้พี่น้องได้อนุโมทนาบุญกันทั่วโลกเลยนะครับ น้องแนน
เดี๋ยวจะเอารถออกเด้อจากตรงนั้นนะมันเกะกะเขาได้
หนูปหนึ่งขาน้องแนนขาแนนอยู่มห้าปีนี้อยู่มห้านะปีนี้อยู่มห้าใช่ปีนี้
เพิ่นมาจากคำสว่างนะคะ
บอกแล้วครับ น้องแน น น้องน้องแนนอยากทานร้านไหนตามสบายเลยนะจ๊ะ
คนก็เยอะ แต่ว่าเพิ่นแจกทุนตอนบ่าย แต่โรงทานเพิ่นก็มีเรื่อยๆนะคะเนาะเด็กๆก็มาเต็มแล้ว
อ่าท่านอาจารย์พระครูกระซิบมาว่า ตอนนี้กองทุนการศึกษาเรายังขาดอีกเก้าหมื่นบาท อ่า นะครับ
กองทุนการศึกษาขาด
อ่ากองทุนการศึกษาของเราเก้าหมื่นบาทนะครับ รอศรัทธา
ขาดอีก
จากผู้ใจบุญใจกุศลผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับยังขาดอีกเก้าหมื่นบาทอามาสมทบทุนกันนะครับร้อยสองร้อยพันสองพันหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้าน
เก้าหมื่นบาท ค่ะ
อันนี้ตามศรัทธานะครับอ่าบาทสองบาทก็ได้นะครับ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
การทำ.